สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆของ Bahrain นะคะ วันนี้อากาศ ครึ้มมากนะคะ ดูสภาพอากาศ ครึ้มๆนะ อากาศไม่ค่อยแจ่มใสนะคะ แดดไม่มีวันนี้ แต่ว่าก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานดูพยากรณ์อากาศ เขาบอกว่าวันนี้นะคะฝนจะตก ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าจะตกหรือเปล่านะคะ เอาข้าวให้พี่เหมียวจรจัด อากาศมืดๆนะคะ วันนี้ก็ครึ้มๆเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะแม่เจี๊ยบก็ให้พ่อโย่งมาช่วยตัด กิ่งหม่อนเนาะมัลเบอรี่ ปกติตรงนี้เราไม่ได้ปลูกผักนะ ปีหนึ่งเราจะตัดแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็ปล่อยเขาไปเลย เพราะว่าใกล้ๆจะติดลูกนะ ใกล้ๆจะถึงฤดู ติดลูกนะคะแม่เจี๊ยบก็จะปล่อยให้เขา มีแขนงเยอะๆ เราก็จะได้มีมัลเบอรี่เอาไว้กินเยอะๆนะคะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะปรับพื้นที่ เดี๋ยวจะปรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะปลูก จะย้ายต้น มะละกอลงดินนะคะ ก็จะเอา ดินนะคะ ใส่ เราก็จะย้ายต้นมะละกอลงดิน เพราะว่าปลูกในกระถางจะไม่ได้กินนะ อย่างน้อยๆเอาลงพื้นดินนะคะ มีดินน้อย ดินนิดเดียวก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่จะตัดเองนะคะ ไอ้พ่อยงไปดูน้อง นิชาไม่รู้ตื่นหรือยัง เพราะว่าตอนนี้น้องก็1 ขวบ 6 เดือนนะคะ1 ขวบ 6 เดือนก็ เขาไปทุกที่เลยนะ ปีนป่ายนะคะ ตามโซฟาก็ อุบัติเหตุเยอะ อุบัติเหตุบ่อยบางวันก็3 รอบ4 รอบ ตื่นขึ้นมาถ้าไม่เห็นใครก็จะร้องนะคะ ร้องงอแง ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนเล็กๆนะ ตอนเล็กๆเนี่ยแม่จะทำอะไรก็ได้สะดวกสบาย ทุกวันนี้ ไม่ได้แล้วนะ ลูกก็กำลังโตนะคะกำลังหัดเดิน เอ้ยกำลังหัดปีนป่ายกำลังดื้อนะคะ1 ขวบ 6 เดือน ต้องผลัดกันดูนะ นี่นะ โอ้เหมือนฝนจะตกเลย ไม่คม มันตัดไม่ค่อยคมเหมือนเดิมแล้วเนี่ย เมื่อก่อนคมมาก แกอยากช่วย ตอนนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ที่แม่จะตัดเมื่อกี้นะคะแม่จะเอาไว้รองพื้น เพราะว่าแม่จะเอาดินมาใส่ตรงนี้แล้วก็จะรื้อพวกนี้ออกนะคะ ย้ายพวกนี้ออกแล้วก็จะเอาดินใส่ เอาตัวนี้รองพื้นเอาดินใส่แล้วก็เอามะละกอลงปลูกในพื้นดินเลยนะคะ จะย้ายออกจากกระถางนะ ไม่ใช่ต้นใหญ่ต้นนี้นะ คือปลูกในกระถางสวยก็จริงนะคะ สวยใบแต่ว่าจะไม่ได้กินลูกนะนี่จะย้ายต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ไม่ยอมโตนะคะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเคลียร์พื้นที่ออกนะคะ เคลียร์ให้ได้เยอะที่สุด ตรงนี้แม่จะก็ตัดออกหมดเลยนะคะ ให้เขาโล่งเนาะ ให้เขาโล่งๆนะคะ เราก็ได้ประมาณเท่านี้ เมื่อกี้พ่อโยงเอาไปทิ้งแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งคือพ่อโยงเอาไปทิ้งแล้วเนาะ มาเดี๋ยวแม่จะขอตัวทำความสะอาดพื้นที่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะย้ายมะละกอลงเดี๋ยวเราค่อยมาดูก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จัดพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่จะก็จะ เอาตัวนี้นะ ใส่ลงไปนะคะรองพื้นรองพื้น เนี่ยค่ะ พวกเศษต่างๆนะ เราไม่อยากทิ้งนะคะ เสียดายแม่จะก็จะเอา ต้นมะละกอลงก่อนเนาะเนี่ยค่ะ เอาต้นมะละกอออกจากกระถางเอาวางไว้แล้วก็จะเอาดินมากลบนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะวางไว้แบบนี้เดี๋ยวเอาดินมากลบรอบๆเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่จะก็ย้ายลงดินเนาะนี่นะคะ ก็ย้ายลงดินแต่ยังไม่มีอิฐบล็อกหรืออะไรมากั้นดินเอาไว้นะเดี๋ยวดินเขาจะไหลทิ้งนะคะ จะต้องหาอะไรมากั้นดินเอาไว้ จนกว่าดินจะอยู่ตัวนะคะ นี่แม่จะก็ย้ายลงแบบนี้เลย อีกสองต้นนั้นก็ปล่อยเขาไว้เพราะว่าอันนี้แม่จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ คืออันนี้จะไปทิ้งนะคะ มันแตกเนาะ กระถางแตกนะคะ แล้วก็ต้นอินทผลัมเนี่ยค่ะ เขามางอกในกระถาง เนี่ย เขางอกในกระถางแม่เจี๊ยบก็เลย จะเอาไปทิ้งนะคะ ถอนทิ้ง อันนี้จะเก็บนะคะ เก็บกระถางนี้ก็เก็บนะคะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะแม่เจี๊ยบก็พามาย้ายต้น มะละกอลงดินนะคะ ลงในพื้นเนาะ แล้วก็มาตัดแต่งนะคะ นี่ค่ะ ตัดแต่งมัลเบอรี่นะคะ เพื่อที่จะให้ ผักสวนครัวของเรานะคะ พืชผักสวนครัวที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะเจริญเติบโตได้ดี ถึงจะไม่ได้รับแดด นะคะ ก็ขอให้ได้รับแสงเนาะ ขอให้มีแสงก็โอเคนะคะ ไม่สวยก็ไม่เป็นไรขอให้พอได้กินเนาะ นี่ มะขามหวานนะคะ เนี่ยผักเราก็ไม่ได้มาเก็บนะคะ เยอะมากเลยนะตอนนี้เอาไว้ วันนี้พามาอัปเดตนะคะ วันนั้นเราย้ายตรงนี้เนาะนี่นะคะ เราย้ายต้นนี้ก่อน ต้นหนึ่งตอนนี้ก็4วันหลังจากเราย้าย4วันนะคะไม่จะไม่เจ็บใจร้อนนะคะ คืออยากจะย้ายลงเร็วๆให้เร็วๆที่สุดนะคะ เพราะว่า ยังไงอ่ะคือเห็นต้นมะละกอเขาต้นใหญ่แล้วเราก็สงสารเนาะต้นใหญ่ๆอยู่ในกระถางที่คุดคู้นะคะ กระถางที่ไม่สามารถที่จะ ไปไหนได้เนาะรากเขาเนี่ยคือ รากเขาเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะไปหาอาหารที่ไหนได้ แล้วเราก็ไม่ได้ดูแลเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยตัดสินใจ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ทำความสะอาดตรงนี้นะคะ แล้วก็ย้ายลงนะกี่ต้น1 2 3 4ให้อยู่แบบ รวมๆกันจริงๆต้นมะละกอเนี่ยระยะห่างก็จะประมาณนี้ มาถึงตรงนี้นะคะ ส่วน2ต้นนี้ก็คือจะไม่มีนะ แต่เผอิญนะคะ มันไม่มีพื้นที่และอย่างหนึ่งแม่เจี๊ยบก็ คิดว่าชำเอาไว้ก่อน แม่เจี๊ยบก็ย้ายนะคะ เนี่ยย้ายเมื่อวานตอนเที่ยง วันนี้ก็11 โมงเช้า อ่ะดูดิค่ะอาการแม่เจี๊ยบเห็นอาการเขาค่อนข้างที่จะแย่นะแม่เจี๊ยบก็เลยเอาลงในดินชำไว้ก่อน คือต้นนี้เขาอยู่ในร่มนะคะ อยู่ในร่มโน่นอ่ะ อยู่ตรงรถอยู่ในร่มผ้าใบ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงที่จอดรถนะคะ อยู่ในร่มเลย แล้วเขาไม่ได้เจอแสงไม่ได้เจอแดดเขามีอาการแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีอาการขาวเหลือง คืออาการที่ไม่ได้เจอแดดนะคะ แม่เจี๊ยบก็เลยสงสารนะคะ ก็เลยรีบย้ายลง มาใส่ตรงจุดนี้นะคะ ก็คือถือว่าชำไว้ก่อนนะ เพราะว่ารู้ว่าต้นมะละกอเวลาเขาโตขึ้นมาเขาจะใบเขาจะยาวนะคะ แล้วก็ต้นเขาจะต้นใหญ่มากนะ แต่ว่าก็ต้องเอาไว้ก่อนชำเอาไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีที่จริงๆก็ปล่อยเขาอันไหนจะติดลูกก็ติด ถ้าไม่ติดก็เป็นไม้ประดับไปนะคะ สวยๆงามๆเก๋ๆเนาะเพราะว่าดินตรงนี้นะคะ ดินน้อยมาก เนี่ยแม่จะใส่ดินน้อยแล้วก็ดินตื้นน้อย น้อยมากซึ่งรากก็ไม่สามารถจะไปไหนได้อยู่แล้วก็เหมือนอยู่ในกระถาง แต่ว่าอาจจะเป็นกระถางที่ใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้นะคะ กระถางยาว เราก็ทำเหมือนกระถางนั่นแหละแต่ว่าเป็นกระถางยาวแต่ว่าดินเขาตื้นนะคะ รากเขาเนี่ยรากเขาเยอะนะต้นมะละกอ มะละกอจะเป็นอะไรที่รากเยอะนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้พามาดูต้นมะละกอที่ย้ายนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ